วันพีซ จุดจบโซโล vs คิง จุดจบคิงจะเป็นไง ฝากกดติดตามด้วย ฝากกดติดตามด้วยเด้อ มับ ปึ๊ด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  ทำไมมันดึงหัวไปข้างหลังวะ เทมปูระ เฮ้ย อุด้ง ตุ้ม อัก เรากันมันไม่ได้เลย มันเป็นเหมืองลำแสง เฉกเช่นในอดีตกาล นั่นคือวิธีที่เทอราโนดอนล่าเหยื่อของมัน โธ่เว้ย งั้นเหรอ ฟีนิกซ์ผ่าศูนย์กลาง 360 องศา จิ้ว ถ้าเราหาวิธีเข้าถึงตัวมันไม่ได้ มีแต่เปลืองแรงเปล่าๆ คิดว่าเทอราโนดอนคงบินโดยมีไฟติดที่หลังด้วยสินะ เปล่า อย่ามาหลอกกันนะเฟ้ย หมอนั่นดูถูกเราชัดๆ เราต้องซัดมันให้ร่วงก่อนที่เราจะหมดแรง วิชาสามดาบ เฮ้ย กาละ อภิมหาพายุมังกร ปึ๊ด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  ปึ๊ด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  มันใช้ปีกป้องกันงั้นเหรอ ไดโนเสาร์ก็เหมือนมังกรนั่นแหละ มันคือกิ้งก่ายักษ์หนังเหนียว ที่แกว่ามาก็ไม่ผิด แต่ฉันมันคนละระดับเฟ้ย ไม่ต้องห่วง ฉันจะให้โอกาสแกได้ใช้ดาบ แกไม่ใช่คนเดียวที่อยากได้การดวลแบบเดือดๆ ปิ๊ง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  โจมตีไปขนาดนั้น มันยังไม่มีเลือดให้เห็น ขนาดอยู่ในร่าง ยังมีปีกที่ขยับได้ ไม่ได้มีไว้ประดับอย่างเดียว แต่ไม่เคยเห็นมันใช้ปีกเลย แถมไฟที่หลังก็ลุกอยู่ตลอด ตอนแรกก็คิดว่าเป็นพลังจากผลปีศาจของมันซะอีก แต่สงสัยจะไม่ใช่ ปิ๊ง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  มันมีสายเลือดมนุษย์เงือกหรือคนยักษ์หรือเปล่า ไม่สิ มันน่าจะเป็นเผ่าที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ปิ๊ง ปึ๊ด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  ปิ้ว ตุ่ม คิงซัดโซโลติดก้อนหิน เราคงเอาชนะมันไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร แฮ่ แฮ่ เสียงอะไรนะ ซามิเซนเหรอ บ้าน่า ชิง อาก เอ็นมะ เอ็นมะ เลิกสูบพลังฉัน โดยไม่ได้รับอนุญาตสักที ฟึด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  เป็นอะไรไป ฮะฮะ ฮะ แกคิดทำอะไรของแก คิงหยุด ต่อหน้าโซโล ชึก โดนเต็มเต็ม ฮะ ตุ้ม ฮะฮะเกือบไปแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้คาคิเกาะคงตายไปแล้ว ทำไมหมอนั่นถึงยังไร้ร่องรอยขีดข่วน มันเพิ่งระเบิดตัวเองไปแท้ๆวิชาสะดาบเดียวอีไอ ชึบ บทเพลงราชสีห์สังหาร เฮ้ย อะไรกันไม่มีผลเลยเหรอ ปึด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  อิมพีเรียล บาน่า นั่นเป็นหนึ่งในท่าที่ทรงพลังที่สุดของเราเลยนะ ชิง เฮ้ยหยุดนะเอ็นมา เทมปุระ ไม่ใช่ตอนนี้ อุด้ง ชิช ตุม ตุม นักดาบที่โดนดาบตัวเองทำร้ายก็เพิ่งเคยเห็นเจอมานี่แหละ เซนไดคิเคสึ เสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องดาบกันเหรอ ตุบตุม คิงติโซโล ลงพื้น แกบ้าไปแล้วหรือไง ชวิง แฮก แฮก ร้อนชะมัด แฮกแฮก ลงออกไปเกือบ ล่วงจากเกาะไปแล้ว วาโดอิจิมอนจิ ดาบคู่อิมพีเรียล แกใช้ดาบอีกแล้วสินะ ชิงชิงชิง เอ็นมะ เฮ้ย ชึบ ปึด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 ตุ่ม อัก เฮ้ย ดาบเอ็นมะปักข้างตัว โซโล เจ้าแห่งพิภพโลกพิภพเอ็นมะ งี้สินะ มันกำลังทดสอบเรา ฮึบ ดาบนี่ไม่ได้แสดงความอาฆาตมาตร้าย แสดงว่าฉันไม่ผ่านเกณฑ์ จะถือครองมัน แกบอกฉันว่าโอเด้งถือมันง่ายๆสินะ ทั้งที่ฮาคิของเขา โดนดูดไปตั้งมาก เป็นงั้นใช่ไหมเอ็นมะ ดูนั่นนักลัก โจรสลัดนี่นา ท่านคิง ไปช่วยเขาจัดการหมอนั่น ถ้าทำได้เราต้องได้เลื่อนขั้นแน่ๆ ฉันต้องทำยังไง ถ้าทำได้แค่เอาใจมันเฉยๆ ให้มันยอมสูบฮาคิจนหมด เป็นอย่างนี้เราคงต้องตายแน่ ไม่สิ คงต้องเป็นวิธีนี้เท่านั้นแล้ว ลูกน้องของ เหล่าไคโดหมดสติ ด้วยพลังของดาบ เฮ้ย เข้าใจละ แกก็สนใจที่จะเป็นราชันเหมือนกันสินะ ฮะ เออ แกพูดถูกแล้วว่า มันคือเรื่องที่ฉันสัญญากับกัปตันของฉัน และเพื่อนตอนเด็ก เอาไว้แล้ว วิชาสามดาบ ปราบอสูรชึบ ฮ่าฮ่า ชึบ หน้ากากของคิงแตก อย่างที่คิด ตอนไฟที่บนหลังมันมอดไป มันจะไวขึ้น แต่เกาะมันก็จะอ่อนลง เฮ้ย บ้าหน้ากากของท่านคิง เขาเลือเป็นเรื่องจริงสินะ ปีกทะมึนผมขาวและผิวน้ำตาลเข้ม รัฐบาลโลกจะให้ เงิน100 ล้านเบลีสำหรับข้อมูลของ เผ่ารูนาเลียน ที่เหลือรอดอยู่ เฮ้ยพวกแก เอาไปไอ้พวกน้อง ไม่มีประโยชน์มังกรเพลิงจักรพรรดิ ปราสาทนี้ก็ไม่ อยู่แล้วไม่ต้องสนใจลูกน้อง พวก อย่างพวกแกหรอก อาละวาดไปเรื่อยเลยนะแก รัฐบาลสนใจเผ่าของแกสินะ อยากให้เราเล่าให้ฟังหน่อยไหม ทำไมต้องเล่าวะ เดี๋ยวแกก็ตายแล้ว ดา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  ปิ้ว ปิ้ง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  บึด คิงกับร่างครึ่งอสูรครึ่งมนุษย์ แหกแหก ฉันมีเวลาน้อยลงเต็มที ขืนยืดเยื้อต่อไปดาบนี่คงเอาฉันตายแน่ ฉันเองก็ฝืนไว้เต็มกลืนแล้วเหมือนกัน เผ่าของมันมีคุณสมบัติพิเศษ แต่นั่นไม่ได้สำคัญอะไรอีกต่อไป แหกแหก สถานการณ์เราก็ไม่ได้ต่างกันสินะ ยุคสมัยของแกที่ ครอบครองทะเล มันจบลงแล้ว หลีกทางฉัน และพวกเราไปซะ วิชาสามดาบ ราชันนรก อย่าได้ใจให้มันมากนัก ท่านไคโดต่างหากที่จะได้เป็นราชาโจรสลัด เพลิงชำระพระอสูร ชึบ เฮ้ย ตัวมันลุกเป็นไฟ การโจมตีเมื่อกี้คงไม่ได้ผลสินะ มังกรเพลิงจักรพรรดิ ชึง ไฟร้อนอย่างกับลาวาเลย ชึบ ปึ๊บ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  กิ้ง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  ดาบของคิงเปลี่ยนแปลง สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบได้ ดาบนี่อีกแล้ว เฮ้ย แกพรากดาบที่มีชื่อไปจากฉันไม่ได้หรอก ชิงชิงชิง ฟึบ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  ตึบ มันเร่งความเร็วแล้วแสดงว่า ตึบ เราฟันมันได้ ระบำปักษา ชึบ แกรู้ไตพลังของฉันแล้วสินะ ใช่แล้ว ยอมรับคำว่าแพ้ของแกได้หรือยัง ปิ้ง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  ดูเหมือนแกจะป้องกันแล้วสินะ ไอ้ความมั่นใจที่ฟันไม่เข้ามันหายไปไหนแล้วล่ะ แกเสร็จฉันแน่ เผ่ามนุษย์อย่างแกมันต้อยต่ำเกินกว่าที่จะมาล่าฉันได้ ไอ้ความคิดบ้าๆแบบนั้น ฉันเกลียดที่สุด ฉันจะจำแกไว้ในฐานะนักดาบกระดาษกระดาษ ถ้าแกไม่ตายซะก่อน ฉันจะฝากบาดแผลให้ไว้ลึกๆ ให้แกตราตรึงไว้ ไม่รู้ลืมเลยล่ะ เพลิงมังกร เพลิงอารักษ์จักรพรรดิ ฟู เฮ้ย เฮ้ย วิชามังกรสามดาบ ราชันนรก 103 สัมผัส เฮ้ย ยอดซามูไรมังกรทะยาน ชึบ โซโลสามารถตัดไฟของคิงได้ ชึบ ดาบของคิงขาด ปีกขาด และลำตัวถูกฟัน ชึบ ฮ่า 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 ขอบคุณมากนะครับที่ดูครับ ฝากติดตามด้วยเด้อ ขอบคุณครับ